แม่อิ๋มพากิน สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่อิ๋มพากินสิพามากินมาม่าเกาหลีจ้ะมาม่าเผ็ดนี่ กับไอ้มีไข่จ้ะไข่ต้มพร้อมแล้วก็ อันนี้เป็นซอสมันเลยจ้ะมีสองถุงก็สิมีสองเซตเนาะ มีสองเซตมาให้แบบนี้เนาะอยู่ในถุง ก็กินหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาไลฟ์สดกินให้เบิ่งเนาะ แนวกับเฮาก็มีอันนี้เด้อ อันแคบหมูจ้ะแก้เผ็ดเนาะ แล้วก็มีนมจ้ะเพิ่นว่ากินนมแล้วก็สิเซาเผ็ด ก็สิลองกินเบิ่งจ้ะ เฮาลวกมาแล้วจ้ะสองเซสองถุง สิกินเบิดบ่มื้อนี้มาเบิ่งเด้อ สิรอดบ่พี่น้องมื้อนี้ <coughs> แกะเลย เครื่องปรุงมันจ้ะนี่ เย้ย อันนี้มาม่าไอ้ซองสีดำเลยจ้ะมาม่าเผ็ดซองดำ แกะโรยเลยจ้ะ เนี่ย ใส่ทั้งเบิดเลยสองซองเลย คนบัดนี้ สิเข้ากันบ่ล่ะ อันนี้เฮาคนแล้วเราจั่งเอาโรยใส่พี่น้องมันสิเป็นไอ้ สาหร่ายกับงา คนก่อนเด้อ อุ๊ยคือเป็นตาเผ็ดแท้ สิกินเบิดบ่น้อมื้อนี้ มาเด้อจ้ากินนำกัน คือเป็นตาแสบท้องแท้ ปกติบ่เคยกินฮอดสองซองดอกพี่น้องซองเดียวก็พอแรงแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เอามาเฮ็ดคลิปเนาะก็เลย จัดสองซองเลยจ้ะ นี่จ้ะ เฮาคนแล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย แดงจึ่งครึ่งจ้ะ เนี่ย กินกับอันนี้เลย ลองกินเบิ่งมันสิเข้ากันบ่ มาจ้ะพี่น้อง ลอง ลืม โรยสาหร่าย เนี่ย ซองเพิ่นให้มากับอัน เครื่องปรุงมัน กินเลยจ้ะ เพิ่นว่าอย่าเซากินเพิ่นว่าถ้าเซากินมันสิเผ็ดหลายกว่าเก่า นี่กินคำแรกก็เริ่มเผ็ดแล้ว มากินนำกันจ้ะ กะแซ่บ รสชาติแซ่บ นี่ <coughs> แคบหมู เหงื่อเริ่มออกพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว แต่ว่าก็บ่ปานใดดอก รสชาติก็สิเข้มข้นกว่า มาม่าธรรมดาเราอยู่ เส้นก็สิ เส้นใหญ่กว่า แต่ว่าเพิ่นก็มีข้อดีของเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่อืดแหม บ่อืด แต่ว่ามาม่าไทยเราน่ะมันจะอืด อันนี้เส้นเขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่ เส้นใหญ่แล้วก็ แซ่บ กับแคบหมู เหงื่อเริ่มออกแล้วพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้ว มื้อนี้ก็มานั่งไลฟ์อยู่ กระต๊อบ แต่ว่าข้างหลังก็เป็นโรงรถพี่น้อง โรงรถอยู่เรือนข้างเรือนแหละ มื้อวานนี่ ฝนตกเลยเข้าไปไลฟ์อยู่ทางใน เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ ยังส่ำนี้ล่ะ ฮะ เหงื่อออก เผ็ดแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง แคบหมู แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอีหลีแหละ วัยรุ่นเพิ่นมัก ถ้าปกติก็ชอบกินคือกัน นี่ติดบ้านไว้ตลอด เหลือส่ำนี้ล่ะ มันจะมีหลายขนาด หลายสกิล มีคูณ2คูณ3ห่อแดงนี่เริ่มต้นพี่น้อง เริ่มต้น คนคือกินเผ็ดบ่ค่อยกินปานใด คันคูณ2คูณ3ไปแล้ว ย้านบ่เบิดอยู่ แซ่บอยู่ กินกับแคบหมู ต่อ กินนม บ่กล้ากินน้ำ ขี้มูกเริ่มออกแล้วพี่น้อง ขนาดบ่ได้คูณเด้เนี่ยห่อแดงซื่อๆห่อบ่แม่นห่อแดงห่อสีดำ มีขายตามอัน เซเว่นแล้วก็ ร้านค้าบางร้านเขาเจ้าก็เอามาขายอยู่
ปีนี่แหละมันตก ลำบากอยู่ปีนี้เขาว่าซื่อๆคนก็ได้
แคบหมูพี่น้อง ยิ้มครับ ไข่กับสองหน่วยสามหน่วย ป๊าดพี่น้องเหือ เบิ่งเหือ เสร็จออกแล้ว จ้าแซ่บอยู่ จ้า กินนมก่อน มื้อนี้กับ แม่อิ๋มพากินกับพามากินมาม่าเผ็ดเด้อจ้ะ เบิดสองซองพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็พามากินมาม่าเผ็ดเนาะ กินแล้วก็ ขอกดติดตามด้วยจ้า คลิปต่อไปสิเฮ็ดอิหยังก็ให้ติดตามเบิ่งแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า